ที่สวยมากๆก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะให้เห็นความสวยงาม ตรงสะพานตรงนี้นะคะแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้เยอรมันนะมุมตรงนี้เป็นมุมที่สวยมากๆก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะให้เห็นความสวยงาม ตรงสะพานตรงนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้แดดก็เริ่มออกมาแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะนำเสนอมุมตรงนี้นั่นเองด้านนู้นก็จะเป็นการแสดงของช้างนะ ซึ่งช้างเขาก็จะไม่เหมือนช้างใน ประเทศไทยของเราเนาะสีเขาก็จะเผือกๆเนาะวันนี้เราก็เห็นดอกไม้ สวยๆเราก็อยากจะ มานั่ง ให้เห็นมุมตรงนี้ อันนี้คือการท่องเที่ยวในต่างประเทศอย่างแน่นอนเราอยากมาอยู่ที่นี่จุดมุ่งหมายของเราก็คือที่นี่ เป็นที่สถานที่ที่สวยไปด้วยดอกไม้เนาะยิ่งช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนแบบนี้เนาะเราเองก็อยากจะมาเดินเที่ยวชมสภาพสวยๆตรงนี้เนาะตรง เรียกว่าสะพานดอกไม้สวยๆ ลูก ไกด์ตัวน้อยกับคุณป้าเขาก็เดินไปทางนู้นเราก็อยากจะ ให้เห็นบรรยากาศมุมตรงนี้เนาะสวยๆนะคะมันก็สวยจริงๆนะ อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของเราตั้งแต่เด็กแล้วที่เราเรียกว่าชอบวิวสวยๆในต่างประเทศแบบนี้เนาะบางทีเรายังไม่ได้ ตั้งเป้าหมายว่าจะหาสามีนะ แต่เราหา ให้เราสุขภาพดีก่อนดีกว่าหาสามีอย่างไรให้มันสุขภาพดีเนาะก็อย่างที่บอกเนาะเราก็เลือกประเทศเนาะประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆเลยนะ เราก็อยากจะแนะนำเนาะใคร กำลัง เลือกประเทศเนาะก็ ประเทศเยอรมันเป็นหนึ่งประเทศที่ เรียกว่าดี สภาพแวดล้อมแล้วก็ สภาพอากาศก็ดีด้วยนะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ มุมตรงนี้อุ้ย คุณป้ากับลูกชายก็อยากจะมากินไอศครีมค่ะเราก็ เขายังไม่เปิดร้านหรือเปล่าเนี่ยอีป้า เขาอาจจะยังไม่เปิดร้านแต่ลูกชายอยากจะกินไอศครีมตรงนี้เขาก็จะเป็นโซนแบบ บ้านแบบอย่างนี้นะจะรกๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ด้านนู้นนะด้านนู้นลูกชาย อยากจะกินไอศครีมมุมด้านนู้นนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวอุ้ยตรงนั้นกิ่งไม้สวยมากค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ อันนี้เป็นวิวต่างประเทศที่สวยจริงๆนะอุ้ยต้นไม้ด้านนู้น ด้านนู้นต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนู่นนู่นค่ะ สวยสุดๆค่ะนี่ มุมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ เราจะ พาไปเที่ยวหลายๆ จุดหลาย ๆ มุมเนาะ ส่วนตรงนี้น่าจะมาถ่ายภาพแบบ เรียกว่าอะไรนะภาพธรรมชาติสวยๆนะ อันนี้เลยเป็นสิ่งที่เราประทับใจครั้งแรก ที่เราอยากมาอยู่เยอรมัน เพราะว่ามัน มีวิวสวยๆเหมือนในภาพวาดที่เราเคยฝันเอาไว้ตอนเด็กเนาะ ตรงนี้ก็จะ หาที่นั่งนะป้าป้าตรงนั้นสวยมากเลยดูสิ
เออสวย
นะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ เดี๋ยวเราเดินโซนตรงนี้กันนะคะ ไปค่ะ หนูได้อะไรคะลูก ลูกชายก็ได้ไอศครีมมาด้วยเนาะ อุ้ยตรงนี้เย็นด้วยค่ะ
ได้เหรอลูก
สำหรับมุมตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะ ด้านนี้ อันนี้แล้วก็มุมตรงนี้ก็จะเย็นด้วยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ เราอยากมาอยู่ยุโรปเพราะอะไร เพราะว่าเราก็อยากมาเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาตรงนี้คุณก็ต้อง อุ๊ย ข้างในเข้าไปแล้วเจออะไรคะ เราจะเดินเข้าไปด้านในค่ะ อุ๊ย แต่ด้านนู้นสวยมากค่ะด้านนู้น วิวต้นดอกไม้สวยๆแบบนี้นะ อันนี้ใคร มาเที่ยวช่วงนี้นะ สามีเชิญมานะรีบมานะ ตรงนี้ก็เป็นสวนสัตว์ที่คาสรูนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีพืชพันธุ์ดอกไม้ด้วย ไม่ได้เป็นแค่สัตว์อย่างเดียว อุ้ยตรงนี้ เป็นจุดที่นั่งน้ำตกมีหนังสือให้เราอ่านด้วยนะ มุมตรงนี้ นี่ เปิดอ่าน ใครเหงาๆก็ เปิดหนังสืออ่านเนาะ คนต่างชาติเขาชอบอ่านหนังสือนะคะ อุ้ยดอกไม้นี่ก็สวยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยด้านนู้นน้ำตกค่ะนี่ ตรงนี้เป็นมุมที่สวยมากๆเลยค่ะเนี่ยโอ้ย เราก็จะไปจกข้าวเหนียวค่ะ โอ้ยดอกไม้ตรงนี้ก็สวย น้ำตกด้านนู้นก็สวยค่ะนี่ วันนี้เราก็มา กัน3คนนะอุ๊ยตรงนี้วิวน้ำตกก็สวยค่ะ ตรงน้ำตกตรงนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะด้านนู้นดอกไม้ก็สวย รอบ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 
และตอนอัน
ฮะ
เราบอกว่าไม่ไปอีกข้างหนึ่ง
ทำไมแม่จะไปเดี๋ยวแม่ก็หลงสิ ตรงนี้ก็สวยค่ะอุ้ยต้นไม้ก็ใหญ่ค่ะ รอบรอบรอบสักรอบนึง ด้านนี้ ที่นั่งพักผ่อน มีดอกไม้สวยๆด้วย
สำหรับวันนี้นะเราก็อยากจะ มาผ่อนคลายเนาะบางครั้งอยู่ใน ต่างประเทศอยู่ในชนบทบางทีเราก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้อง เครียดบ้างในบางครั้งเนาะการที่เรามีเพื่อนสักหนึ่งคนเนาะในเมืองที่เราอยู่เราต้อง สืบเสาะหานะคะอันนี้เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกแบบ บางครั้งมันก็ได้ระบายแล้วก็มีที่ปรึกษาเนาะ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าวันนี้ก็หนีสามี <laughs> พาลูกมาเที่ยวกับเพื่อนเนาะมุมตรงนี้เป็นมุมที่เราชอบมากๆอันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นสวนสัตว์ที่เมืองคาสรูเนาะเป็นสวนสัตว์แล้วก็สวนสุขภาพ บรรยากาศสวยมากๆและเป็นพื้นที่ที่กว้างมากมุมอันนี้เป็นมุมใฝ่ฝันตอนเด็ก เราจะมีแบบรูปวาดมีต้นไม้เป็นแถวแล้วก็มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็นความประทับใจ ทำให้เรารู้สึกแบบอันนี้เป็นข้อดีในการที่เรามาใช้ชีวิตในยุโรปเนาะมันก็จะมีวิวแบบวิวเมืองนอกที่เราใฝ่ฝันเอาไว้อันนี้ก็เป็นความสุขหนึ่งอย่างที่เราก็เอาไปเฉลี่ยกันเนาะความสุขความทุกข์ปนเปกันไปเนาะใครมีปัญหาก็แตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ประเทศแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือสามีของเราเนาะต้องเลือกดีๆใครมีโอกาสเลือกให้เยอะๆนะอย่ารีบร้อนเพราะตอนนี้ปัญหาเยอะมากๆเลยเราก็จะมาแชร์พวกปัญหาด้วยแต่วันนี้ปัญหาเรามีเยอะเราเครียดเราก็พามาเที่ยวพักผ่อนดูธรรมชาติในชนบทของเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็ชอบแบบว่าเขียวๆเย็นๆแบบนี้ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ